สวัสดีครับ Purim Pro Shop นะครับวันนี้มาเสนอนะครับ หน้าตัดศอกมินิปาเจโร่ JR นะครับ หน้าตัดศอก สปอตไลท์อะไรครบๆนะครับ หม้อน้ำอยู่นะ คานเหล็กนะครับ หูกระจกมองข้างไอ้มองด้านข้างอยู่ นะครับพลาสติก กระปุก power โคมไฟ โอ้กระแป๋งน้ำแม่งไม่ถอด เสียดายหม้อน้ำก็ยังอยู่นะ ถังพักอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ หน้าตัดศอก ครับกระจกไม่แตก ไม่แตกนะฝุ่นเฉย ฐานอะไรอยู่ครบนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะหน้าตัดศอกมันก็ไม่มีอะไรนี่ด้านหน้า ไฟไม่แตก ไฟในกันชนไม่แตกนะครับสปอตไลท์ไม่แตก กรอบไม่แตกนะ มินิปาเจโร่ JR นะครับ กันชนสวยเลย ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เบอร์โทรเบอร์เดิมนะครับ Purim Pro Shop 082-076-3232 นะครับ ไงฝากไปด้วย อยู่ของที่ซอยรามคำแหง174นะครับสปอตไลท์ตรงนู้นต้องมีขาของมันนะนี่ ยึดของมันเลย แล้วก็มีฝากระโปรงหน้าขาแยกนะครับ ฝากระโปรงหน้ามีสครูปแล้วก็มีกันชนแต่ง ของมินิปาเจโร่ตัว IO นะครับ แยกชิ้นได้นะถอดแยกชิ้นได้ นะครับมีมา3ชิ้น ฝากระโปรง ด้านในมีถาดรองอะไรครบนะ ยางสวย นะครับฟอยล์ยังอยู่เลย นะก็ประมาณนี้ สนใจสอบถามได้นะครับ มินิปาเจโร่ปาเจโร่มินิ โอเค ไปแล้วนะครับ ห้องน้ำสวยไม่แตกแต่กรอบแตกก่อน โอเคไปแล้วนะครับขอบคุณครับ